We're gonna be hot, we're gonna be blessed, we're gonna be dangerous. We're gonna be now, we're gonna be next, we're gonna be flawless. We're gonna be bad, we're gonna be flush, we're gonna be Vegas. We're gonna be fire, we're gonna be fight, we're gonna be on.
หนึ่งพัน แรงม้านะครับ ไม่คิดไม่ฝันครับว่าวันหนึ่ง Ferrari จะทำโรดคาร์ที่แรงถึงแตะระดับหลัก หนึ่งพัน แรงม้าได้นะครับ หนึ่งพัน แรงม้าแรงขนาดไหนครับ Ferrari เคลมว่าคันนี้สามารถทำความเร็วจากหยุดนิ่งนะครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สองจุดห้า วินาทีนะครับ สอง วิครึ่งเท่านั้นนะครับ และ ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน หกจุดเจ็ด วินาทีครับ ไม่ถึง เจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับ รถคันนี้จากหยุดนิ่งไปทำความเร็วทะลุหลัก สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ครับ พูดให้ฟังอย่างเดียวก็คงไม่สะใจใช่ไหมครับ Launch Control ครับ บ้าไปแล้ว ตัวเลขที่แสดงจาก Race Box นะครับ ศูนย์ถึงร้อย ใน สองจุดสี่แปด วินาทีนะครับ และ ศูนย์ถึงสองร้อย ใน เจ็ดจุดสี่สอง วินาทีครับ ในระยะทาง หกร้อย เมตรที่เราวิ่งมาเนี่ยทำความเร็วได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คันนี้ Ferrari เคลมว่า Top Speed ของเขาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นแล้วหรือยังครับว่า หนึ่งพัน แรงม้าแรงขนาดไหนครับ Ferrari หนึ่งพัน แรงม้านะครับ เจ้าของรถซื้อมาเนี่ยแน่นอนว่าก็คงต้องขับไปเที่ยวนะครับ สุดสัปดาห์ครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยากจะขับไปเที่ยวเขาใหญ่บ้างนะครับ ไปเที่ยวหัวหินบ้างนะครับ ไปเที่ยวกับแฟนนะครับ จัดกระเป๋ารวมกันมานะครับ ผู้หญิงผู้ชายจัดกันมาสองคนเนี่ยให้ได้กระเป๋าใบหนึ่งจัดรวมกันแล้วนะครับ ซึ่งปกติก็เป็นไปไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันครับ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ได้ ไปไม่ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะพามันไปเที่ยวสุดสัปดาห์ไม่ได้นะครับ ต้องไม่ลืมว่านี่คือ Ferrari คันหนึ่งนะครับ เราพามันไปสนุกในสไตล์ Ferrari เดียวครับ โดดขึ้นมาขับนะครับ Ferrari ก็คือ Ferrari นะครับ เรารับรู้ได้ทันทีเลยตั้งแต่ position การนั่งนะครับ เสียงเครื่องยนต์ที่ไพเราะมากๆนะครับ รวมถึง driving dynamic ของเขาที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ย Ferrari ไม่เป็นสองรองใครนะครับ เพราะว่าใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งเนี่ยเข้ามาหา road car อยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในรถคันนี้นะครับ ก็คือความสามารถในการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทั้ง สาม ตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ย feeling ในการขับขี่แตกต่างจาก Ferrari ที่อยู่ในและปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงครับ ปรัชญาหนึ่งที่ Ferrari เนี่ยไม่ละทิ้งอย่างแน่นอนนะครับก็คือปรัชญา hands on the wheel eyes on the road นะครับนั่นก็คือ Ferrari เนี่ยใส่ทุกอย่างมาให้อยู่ในพวงมาลัยตรงนี้เลยนะครับเราควบคุมได้ทุกอย่าง โดยที่สายตาของเราเนี่ยยังคงอยู่กับถนนนะครับปรัชญานี้อยู่กับรถ Ferrari ทุกรุ่นอย่างแน่นอน แม้ว่าคันนี้เนี่ยจะมีการอัปเกรด cockpit นะครับให้ดูไฮเทคมากๆนะครับเห็นปุ่มสัมผัสหลายปุ่มบนพวงมาลัยมีไฟระยิบระยับไปหมดนะครับแต่ปรัชญานี้ยังคงอยู่ และได้ขับจริงๆเนี่ยก็ยังคงรับรู้ได้เลยนะครับว่า Ferrari ไม่ละทิ้งเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นอีกนะครับ รถคันนี้สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ครับ นี่เป็น Ferrari คันแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เพราะว่านี้เป็นรถ Plug-in Hybrid นะครับ เราไม่จำเป็นต้อง start Ferrari แล้วก็เสียงดังสนั่นลั่นซอยนะครับ สามารถที่จะใช้คันนี้ย่องไปซื้อของที่ตลาด ย่องไปซื้อของที่ห้างได้นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ไฟฟ้าของรถคันนี้เนี่ยมีมากพอที่จะวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงสุดเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีไฟฟ้าไว้รักโลกอะไรหรอกครับ มอเตอร์ไฟฟ้ามากถึง สาม ตัวของรถคันนี้เนี่ยมีไว้เพื่อความเร็วความแรงนะครับ บวกจากพลังของเครื่องยนต์ วี แปด ที่ให้มาแล้ว เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ ได้อีก สองร้อยยี่สิบ แรงม้ารวมเป็น หนึ่งพัน แรงม้านั่นเอง นี่คือไฟฟ้าที่มีไว้แรงไม่ได้มีไว้รักโลกครับ ตัวเลข หนึ่งพัน แรงม้านี้มาจากไหนนะครับ ต้องเล่าให้ฟังครับว่าถูกประกอบกัน สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนหลักนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ที่ Ferrari เลือกใช้กับ เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รหัส เอฟ หนึ่งห้าสี่ นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ Ferrari มีชื่อเสียงอย่างมาก เพราะว่าได้รับรางวัล International Engine of the Year มายาวนานถึง สี่ ปีซ้อนแล้วนะครับ ถูกใช้ใน Ferrari หลากหลายรุ่นครับ แต่พอมาถึงตัว เอส เอฟ เก้าสิบ ตัวนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จาก สามจุดเก้า ลิตรใน เอฟ แปด Tributo เนี่ยขึ้นมาเป็น สี่จุดศูนย์ ลิตรนะครับ พอเป็นเครื่องยนต์ สี่จุดศูนย์ ลิตร ก็ได้พละกำลังมากขึ้นนะครับ ตัวนี้มีเทอร์โบ สอง ตัวนะครับ เป็น twin turbo ครับ ให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ด ร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ ให้แรงบิดสูงสุดที่ แปดร้อย นิวตันเมตรครับ ทำงานร่วมกับชุดเกียร์ใหม่นะครับ เป็นเกียร์ Dual Clutch แปด Speed ที่เปลี่ยนเกียร์ได้เร็วสะใจมากๆครับ แต่ชุดเกียร์ชุดนี้เนี่ยเป็นเกียร์เดินหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับ รถคันนี้ไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับ เพราะว่าเวลาจะถอยเนี่ยเขาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมอเตอร์ไฟฟ้าในการถอยหลังนั่นเองครับ ก็เป็นการดีไซน์ของ Ferrari เขานะครับ ตอนนี้เราได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้าแล้วครับ อีก สองร้อยยี่สิบ แรงม้ามาจากไหนนะครับ มาจากมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนั่นเองนะครับ แต่ไม่ใช่มอเตอร์ไฟฟ้าธรรมดาครับ เอส เอฟ เก้าสิบ คันนี้มีมอเตอร์ไฟฟ้ามากถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกคั่นอยู่ระหว่างเครื่องยนต์กับชุดเกียร์ที่เพลาหลังนะครับ อีก สอง ตัวอยู่ที่ล้อคู่หน้านะครับ แยกกันทำงานอิสระเลยนะครับ มอเตอร์ตัวหนึ่งคุมล้อหน้าซ้าย มอเตอร์อีกตัวหนึ่งคุมล้อหน้าขวานะครับ การที่เขาแยกการทำงานอย่างอิสระเนี่ยเพื่อที่ว่าเขาจะได้สามารถควบคุมแรงบิดของทั้งสองล้อนี้ได้อย่างอิสระเลยนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นตัวควบคุมให้นะครับ สามารถทำ torque vectoring ต่างๆ สามารถกระจายแรงบิดได้อย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยรับผิดชอบเฉพาะล้อคู่หลังเพียงอย่างเดียว ส่งผลให้รถคันนี้เป็น Ferrari ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับโหมดการขับขี่ใน Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale คันนี้เนี่ยก็คือโหมดการขับขี่ที่บริเวณด้านซ้ายของพวงมาลัยตรงนี้นะครับที่เป็นปั้นให้เราสามารถที่จะทัชได้นะครับสี่โหมดของเขานะครับก็จะประกอบไปด้วยโหมด e-drive นะครับซึ่งก็จะเป็นโหมดที่เราขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์ไม่ติดเลยนะครับโหมดถัดมาเนี่ยจะเป็นโหมดมาตรฐานทันทีที่เราสตาร์ทรถขึ้นเนี่ยจะใช้โหมดไฮบริดนะครับหรือว่าตัว H ครับโหมดนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ของเราครับถ้าเกิดไม่ได้ขับเร็วมากนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่หน้าจอปรากฏสัญลักษณ์ อี ดี นะครับนั่นก็คือใช้ไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดผมกดคันเร่งต้องการพละกำลังเพิ่มขึ้นมาหน่อยเนี่ยเครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นแบบนี้นะครับตัวรถคำนวณให้นะครับว่าเวลาไหนใช้เครื่องยนต์เวลาไหนใช้ไฮบริดครับโหมดต่อมานะครับเรียกว่าโหมด performance นะครับโหมดนี้เครื่องยนต์จะติดตลอดเวลานะครับถ้าเกิดเราเข้าโหมดนี้อยู่ครับไม่สนใจนะครับว่าจะขับช้าหรือขับเร็วนะครับช่วงเวลาที่ขับช้าเนี่ยตัวเครื่องยนต์ก็จะพยายามชาร์จนะครับให้แบตเตอรี่มีระดับที่สูงขึ้นนะครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราต้องการประสิทธิภาพกระแทกคันเร่งเนี่ยก็ตัวเครื่องยนต์จะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้ประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับชื่อว่าโหมด qualifying นะครับโหมดนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเอาไว้สำหรับ qualify ทำเวลาในสนามนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์จะติดอยู่ตลอดเวลานะครับและมอเตอร์ไฟฟ้าก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะส่งกำลังได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดต้องการพละกำลังสูงสุด หนึ่งพัน แรงม้าที่พร้อมจะทำงานตลอดเวลาเนี่ยเข้าโหมด qualify เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงในการขับขี่รถคันนี้นะครับก็คือระบบเบรกของเขาครับระบบเบรกนี้เนี่ย Ferrari เรียกว่า brake by wire นะครับปกติแล้วเนี่ยแป้นเบรกนะครับก็จะทำงานควบคู่กับระบบไฮดรอลิกนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำงานแยกกันนะครับเพราะว่ามันควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับน้ำหนักของแป้นเบรกที่เราเนี่ยกดกระแทกลงไปนะครับจะถูกควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์นะครับและคอมพิวเตอร์ก็จะคิดว่าตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรต้องการที่จะเบรกด้วยแรงกระทำเท่าไหร่นะครับหรือว่าต้องการที่จะขับขี่ในสนามนะครับกระจายกำลังเบรกไปที่ล้อต่างๆได้อย่างแม่นยำนั่นเองนะครับซึ่งก็จะต้องใช้ความคุ้นเคยอีกนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะขับขี่แบบ performance เนี่ยจะต้องกดน้ำหนักเบรกเท่าไหร่นะครับกดน้ำหนักคันเร่งเท่าไหร่เพราะว่าคันเร่งเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเราปรับเข้าสู่โหมด ซี ที off เนี่ยผมอยากเรียกโหมดนี้ว่าเป็นโหมด drift เลยดีกว่านะครับโหมดนี้เนี่ยตัวรถก็จะรับรู้อยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับว่าการที่เรากระแทกคันเร่งในขณะที่รถยังมีความเร็วอยู่ในโค้งเนี่ยเราต้องการที่จะ drift นั่นเองนะครับ counter steer พวงมาลัยเพียงนิดเดียวเนี่ยก็ได้ท่าสวยๆออกมาจากภายนอกเลยครับ
Fresh, we're gonna be shameless. Stop right there, can't touch the untouchables. Ruby red, yeah, we're the originals. Guaranteed we're gonna come.
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale นะครับรถ Ferrari Road Car ที่แรงที่สุดและก็เร็วที่สุดเท่าที่แบรนด์นี้เคยผลิตมานะครับคันนี้เป็นรถ demo จากต่างประเทศนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายแต่ว่ารุ่นที่ขายในเมืองไทยก็จะเป็นพวงมาลัยขวาปกติครับ Cavallino Motor หรือว่า Ferrari ประเทศไทยนะครับเปิดราคาขายเริ่มต้นของ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale อยู่ที่ สี่สิบจุดเก้า ล้านบาทนะครับไม่รวมออปชันที่ลูกค้า Ferrari เนี่ยจะแต่งเติมเข้าไปอีกนะครับคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นนะครับว่า ดี เอ็น เอ จากสนามแข่ง ดี เอ็น เอ จาก Formula วันนะครับที่แบรนด์ Ferrari เอามาใส่ road car เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับทั้งรูปลักษณ์ต่างๆนะครับทั้งเทคโนโลยีต่างๆทั้งการขับขี่จริงที่ได้พิสูจน์ให้เห็นกันในคลิปวิดีโอนี้กันไปแล้วนะครับรวมถึงนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของพลังงานไฟฟ้าในแบรนด์ Ferrari ด้วยนะครับนี่เป็นรถรุ่นแรกของ Ferrari ที่สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้ในรูปแบบของ Plug-in Hybrid นะครับก่อนหน้านี้ Ferrari มีรถไฮบริดอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ La Ferrari แต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียวๆได้นะครับรุ่นนี้ก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับรวมถึง ซี อี โอ ของ Ferrari ได้ประกาศแล้วนะครับว่าเราจะได้เห็นรถ Ferrari ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า น่าจับตามองนะครับว่าแบรนด์ Ferrari ที่มี ดี เอ็น เอ สนามแข่งเมื่อมารวมกับพลังงานไฟฟ้าแล้วจะเป็นอย่างไรครับผมอู spin nine ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ